นะวันพรุ่งนี้ใครว่างอยู่แถวพระราม 9นะครับมาได้ที่เซ็นทรัลพระราม 9
อัญญาส่งจุ๊บให้มามีหน่อย
ไม่เขามองพี่เขาอยู่ว่า
ส่งจุ๊บให้มามีหน่อย
นี้เนี่ยเรามีอีเวนต์นะครับทุกคน เมื่อกี้เราประกาศไปแล้วว่าเรามีอีเวนต์
ส่งจุ๊บ
น้องพีมาทางนี้ลูก
หรอไม่ใช่ ทุกคนเหลืออีก4 นาที กับการทำ
อ๋อ
กันได้เล่นด้วยกันเลย
สรุปว่าอื้อทั้งคู่เลย มองอยู่ว่าคนนี้คือใคร
ใช่
โถพอไปถ่ายตอนหนูกำลังอึ๊บ
เบ่งเอาเลยฉันบอกแล้ว
Star Party ดึงอุ้ยโอ้โห ไอ้บา
น้องพีไปหาพ่อสิ
ลี่
หน้าก็เหมือนพี่ทีตอนเด็กอะ
น้ำพริกหอยลายอร่อย โอ้ใส่อีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรบอกสิ
I'm sorry ลูก I'm sorry
หน้าออกอีกแล้ว
ไอคนนี้ลูกสาว เป็นไรลูก
ดีมากลูกเอา
หนูทำไมหนูนิ่งขนาดนี้ลูก
อัญญาหนูจะอื้ออ่ะ
ชุดออกเลยครับ ผ่านมาเป็นตัวตัวเลยคุณต่ายบอกใช่แล้วครับน้ำพริกเหลอเลยอร่อย
อ๋อเหนียว
มาเลย Star Party ของเราเหลืออีก3 นาทีว่าไงลูก
เราไม่ใช่ชุบเพราะว่าเราไม่ให้ยุงกัดเราพี
อ๋อ อื้อเหรอ
ใช่
อันยังก็อื้อเหมือนกันเหรอ
อื้อไม่ออก
โอเค ชุดหนาๆยุงไม่กัดใช่ไหมครับ
เรา Go away the mosquito.
โอ้
เรามีก็ พออยู่จะมากัดเรามีใช่ไหมเรามีก็ยกโลเราพี
You have two shields.
ได้เราหาได้หา
Wow. โอ้กันไว้เหรอลูก
ใช่
โอเค
เรามี แล้ว
อ้าวทำไมแขนขาดแล้วสไปเดอร์แมนแขนขาดแล้ว
ยุงมาหาเบบีเบบีก็ก้าวโล
โอ้โหก้างโล
เบบี
นี่ให้เขาดูซิว่าเธอเป็นอะไร นี่ดูซิ
เลยเหรอลูก
พี่ก็ช่วยเราพี
มีคนบอกว่ามัน
อุ้ยสองข้างเลยเหรอแต่โชว์ให้พ่อดูก่อน
ครึ่งทางทุกคนตอนนี้เหลืออีก2 นาทีครึ่งนี้มาสายสปอร์ตนะอู้
ออกไปสองอัน
Star Party ขึ้นแล้วทุกคน เขา
พิธีมีไหมลูกว้าวพิธีก็มีโชว์ให้พ่อดู
ไม่ที่เป็นไอ
ความร่วมมือใครอยากส่งดาวส่งมาตอนนี้เลยนะครับ
พี่จองแล้ว ถ้าเราพี่จองเข้ามามัน
ว่าไงครับ สาว
น้องพี่ไปไหนคะอาหาร
ค่ะ เราออกไปข้างนอกได้เลยนะ
คุณหนึ่งจ้า
ปกติเราไม่มีนะฮะ
เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
โอ้ย
เป็นไรลูกอังคุณซานาวคุณแนนซี่ส่งมา100ดวง
ลูก
มันเท่จังเลยนะ
ตอนนี้
คุณหนึ่งจังส่งมา50ดวงขอบคุณครับผม
ออกไปกินข้าวไม่ได้ออกไปข้างนอก
2 นาทีครึ่งครับผมคุณพรทิพย์ส่งมา40ดวงมาไงหุย เดี๋ยวเราจะไปฉลองวันพ่อกัน เพราะแต่ว่าพรุ่ง
พี่ต่อก็ได้
เขาอื้อไม่ออก
FM ครับผม
ยูมันอยู่ข้างนอกเหรอ
ได้ ของพี่วูดดี้เป็นรายการ Woody FM Woody
เยอะไหมยังเยอะไหมอยู่
มามีต้องช่วยแล้วล่ะ
มามีมามี
งานนะ เราพ่อจะไปร้องเพลงน้องพีไปร้องพ่อ
มามี
หนูก็เคยอืมไม่ออกลูก
จริงเหรอ
กินอะไรดีอ่ะ
ร้องกับพ่อไหม ไม่โอเค คุณนัทภาพัฒน์ส่งมา คุณอนงนาถบอกเจอกันพรุ่งนี้ ประชาสัมพันธ์อีกทีพรุ่งนี้เรามี99ดวงคุณเปียโนส่งมา10ดวง อุ้ยใจดีจังเลยคุณธนพรส่งมา50ดวง
Look at speed. Look, Daddy.
คุณนิชาพัฒน์โอเคพอเสียใจพอร้องคนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรบ้างคะ
บอกว่าช่วยพ่อเล่นเกม
ดูนะ
1,000 ดวงเย
ดูนะ ดูนะพ่อดูนะ
้ ครับจะร้องซ่าสั่นๆดีหรือว่าร้องCall Me Daddy ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพี่ What's this?
ตกลงช่วยพ่อร้องไหม อยากเห็นหนูไว้ผมยาวแล้ว ไอวา เราทำสำเร็จแล้วครับเราได้ Star Party แล้วเย้วันนี้ถือว่าทำสำเร็จคุณโออัม พาพรส่งมา50ดวงครับผม คุณวารุณีส่งมา99ดวงครับ ส่วนพี่ทีนี่คือเพิ่งได้แว่นดำ ว่ายน้ำมาใหม่ก็คือ ไปเลยมามีพา ยาไปช่วยแล้ว พาไปเข้าห้องน้ำ
ไอวาเอาไหมคะ
คุณการกำมลส่งมา100 ดวง
ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อวานนี้มีรายการ ที่เราไปสัมภาษณ์ตั้ง2รายการ on air ด้วย <laughs> ใครได้ดูมั้งครับ มีรู้สึก จะมีของพี่วูดดี้อันนึง แล้วก็ของอาต่อยรายการ Today Show